คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันตรงนี้ ก็คือว่าอ่ะพี่ recap ให้ตรงนี้นิดนึงก็คือว่าเราจะมีเส้นเลือดใช่ไหมที่ไปล้อมรอบหน่วยไตเนี่ยอยู่สองชุดก็คือมีหนึ่งก็คือ peritubular capillary อ่ะมันจะไปอยู่ตรงบริเวณท่อขดส่วนต้นกับท่อขดส่วนท้ายและอีกอันหนึ่งคือ vasa recta vasa recta เนี่ยมันจะอยู่รอบกับห่วงเฮนเลซึ่งตรงนี้น้องกาดอกจันไว้เลยว่า vasa recta เนี่ยมันจะมีทิศทางการไหลของเลือด สวนกับทิศทางการไหลของปัสสาวะมันจะเป็น counter current นะฮะมันจะเป็นระบบ counter current เหมือนกันเหมือนกับในปลาอย่างปลามันจะมีระบบ counter current ใช่ไหมเพราะนั้นอันเนี้ยมันก็คือมีระบบ counter current เหมือนปลาเลยคือทิศทางการไหลอ่ะ มันจะสวนทางกัน นะฮะเราจะเรียกว่า counter นะฮะ current ออกข้อสอบนะเว้ย counter current นะพบได้ที่ไหนบ้างข้อสอบก็จะชอบถามก็คือพบในปลากับพบในห่วงเฮนเล คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมของการทำงานของไตก่อน นะฮะ น้องดูนะอันนี้คือโกลเมอรูลัส แล้วถัดลงมาเนี่ยจากโกลเมอรูลัสตรงเนี้ยก็คือโบแมนแคปซูลหรือว่ามาคราวนี้เนี่ยที่เราบอกแล้วว่าโกลเมอรูลัสอ่ะคืออะไรคะมันก็คือ afferent arteriole เข้ามาที่โกลเมอรูลัสก็คือโกลเมอรูลัสทำหน้าที่กรองสาร โกลเมอรูลัสทำหน้าที่กรองสาร มันคือ แขนงของเส้นเลือดฝอยใช่ปะถ้าเราพูดถึงเส้นเลือดเส้นเลือดอ่ะมันจะแปรผันตามความดันเลือด ถ้าความดันเลือดเข้ามามาก การกรองก็จะเกิดขึ้นมาก ตามทันไหมคะถ้าความดันเลือดเข้ามามากการกรองก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้นเอง เพราะนั้นโกลเมอรูลัสเนี่ย นะฮะมันก็คือ ดี พี จะแปรผันตรงกับ จี เอฟ อาร์ จี เอฟ อาร์ คือการกรองสารอัตราการกรอง จี เอฟ อาร์ นะคืออัตราการกรองสาร แสดงว่าถ้าความดัน เข้ามามาก มันก็จะเกิดการกรองมากตามทันไหมคะ คราวนี้ สารที่เข้ามาเนี่ยสมมติอันนี้คือสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ นะฮะ สารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ นะโมเลกุลใหญ่ เช่น โปรตีนเม็ดเลือด ถูกต้องไหม โปรตีน เม็ดเลือด พวกเนี้ยมันจะผ่านการกรองไหม ไม่ผ่าน โปรตีนกับเม็ดเลือดจะไม่ผ่านการกรอง นะฮะโมเลกุลใหญ่ ไม่ผ่านการกรอง นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผ่านการกรองลงไป สิ่งที่ผ่านการกรองลงไป มันจะมีสารที่เป็นโมเลกุลขนาดอะไรนะ ขนาดเล็ก ตามทันไหมคะ แสดงว่าโมเลกุลขนาดใหญ่เนี่ยมันจะไม่ผ่านการกรอง ตรงนี้คือ filtration ตรงเวเนี้ย เราจะเรียกว่า filtration ก็คือ มีการกรอง แสดงว่าโมเลกุลใหญ่จะไม่ผ่านการกรอง แต่โมเลกุลเล็กจะผ่านการกรองถูกต้องไหม แสดงว่าสิ่งที่มีขนาดเล็กอะมันจะอยู่ที่ Bowman capsule ตามทันเปล่าข้อสอบออกนะ สารโมเลกุลขนาดเล็กจะอยู่ที่ Bowman capsule ส่วนสารโมเลกุลขนาดใหญ่พวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะถูกดูดกลับ เข้าใจปะเพราะเดี๋ยวสารโมเลกุลขนาดใหญ่ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะออกไปที่ efferent arteriole คือขนาดใหญ่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยคือถ้าเราจะเชื่อมกันให้มันจบเลยนะคือตรงเนี้ยมันก็จะไปที่ efferent นะฮะ arteriole เข้าใจปะ ไปที่ efferent arteriole แล้วมันก็จะไปที่ renal vein ถูกไหมแล้วก็ขึ้นไปที่ inferior vena cava ตามที่ป๊อปทันไหมเนี่ย ตามทันปะ ทานสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่มันจะไม่ผ่านการกรองแล้วเดี๋ยวมันจะถูกดูดกลับ เข้าสู่ระบบเลือดเรา โอเคไหมคะ โอเคนะ แสดงว่าสิ่งที่ผ่านการกรองเนี่ยมันมีแต่ขนาดอะไรนะลูก ขนาดเล็ก แล้วสารอะไรบ้างล่ะที่มีขนาดเล็ก อ่ะสารอะไรบ้างล่ะที่มีขนาดเล็กน้องยกตัวอย่างให้พี่หน่อยสิเช่นกลูไล กลูโคสเล็กเนาะ อะมิโนเล็กไหม เล็กกลูโคส amino acid ไอออนต่างๆเช่น เช่นอะไรมั่งอ่ะโซเดียมไอออน อย่างเงี้ย โพแทสเซียมไอออนอย่างเงี้ยนึกภาพออกปะ หรือของเสียของเสียก็มีโมเลกุลขนาดเล็กอย่างเช่นอะไร ยูไล ยูเรีย หรือหรือถ้าคนท้อง คนท้องมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่ง เอช ซี เลยนะ เอช ซี จี เนี่ยโมเลกุลหลักขนาดเล็กอ่ะก็จะผ่านการกรองออกมาจะอยู่ที่โบแมนแคปซูล เราจะเรียกสารที่ผ่านการกรองออกมาทั้งหมดตรงเนี้ยเรียกว่า filtrate ตรงนี้นะ ไอ้ที่พี่ไอ้ที่กลมๆอันเนี้ยไอ้ไอ้ที่พี่ทำอย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่มันผ่านการกรองออกมาใช่ไหม สารที่ผ่านการกรองออกมาตรงเนี้ย เราจะเรียกรวมกันว่า filtrate มันจะคล้ายกับพลาสมา มันจะคล้ายกับพลาสมา โอเคนะ เพราะนั้นเอาทำไมมันคล้ายพลาสมา ก็พลาสมามันก็มีกลูโคสมีอะมิโนถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นสารที่ผ่านการกรองที่อยู่ในโบแมนแคปซูลเนี่ยเราเรียกว่า filtrate ซึ่ง มันจะมี สารเนี่ยคล้ายกับพลาสมา โอเคนะคะ และหลังจากนั้นไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเดินทางไปต่อ ไอ้กลมๆทั้งหมดนี้นะมันก็จะเดินทางมาต่อที่ proximal convoluted tubule คือท่อขดส่วนต้น ตามนะ เนี่ยคือกรองเสร็จ มาอยู่ที่โบแมนแคปซูลพอมาอยู่ที่โบแมนแคปซูลเสร็จปุ๊บมันก็ไปที่ท่อขดส่วนต้น เคลียร์ป่ะ ท่อขดส่วนต้นเนี่ยมันจะดูดกลับสารที่มีประโยชน์เช่นกลูโคสอะมิโนไอออนเนี่ยดูดกลับขึ้นไป ที่ peritubular capillary เพราะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วไอ้เจ้า peritubular capillary อ่ะ มันจะไปที่ renal vein เข้าใจปะ เดี๋ยวอี peritubular capillary อ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไปที่ renal vein เองเพราะนั้นอ้าวแสดงว่าสารที่มีประโยชน์อ่ะมันก็จะถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดใช่ปะ เนี่ย แสดงว่าอะไรมีประโยชน์บ้างบอกพี่ป๊อปดิ กลูโคส อะมิโน และโซเดียมคลอไรด์ น้ำอย่างเงี้ยหรือไอออนต่างๆไอออน ต่างๆจะถูกดูดกลับขึ้นไป นึกว่าออกไหม เฮ้ยในหน้านี้สำคัญนะเว้ยตรงเนี้ย แสดงว่า กลูโคสอะมิโนเนี่ยมันจะถูกดูดกลับไปที่ peritubular capillary ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม แสดงว่าเราจะเจอพวกน้ำตาลกลูโคสกับกรดอะมิโนในน้ำปัสสาวะไหม ไม่ควรเจอเพราะมันจะถูกดูด ดูดกลับเราจะเรียกขบวนการตรงเนี้ย ไอ้ขบวนการดูดกลับนี้ว่า reabsorption ตามทันไหมคะ ตามทันไหม คราวนี้ในหลอดเลือดเนี่ย นะฮะน้องการดอกจันตรงนี้ไว้นะกลูโคสอะมิโนนะดูดกลับนะ ดูดกลับไปแล้วนะ คราวนี้ที่หลอดเลือดเนี่ย มันจะเอา มันจะเอาพวก แอมโมเนีย กับโปรตอนเพราะโปรตอนมีความเป็นกรด ใช่ปะเลือดเป็นกรดได้ไหม เลือดเป็นกรดได้ไหมไม่ได้มันจะเอาพวกแอมโมเนียกับโปรตอนเนี่ย มาที่ท่อขดส่วนต้น ให้กลายอยู่ในรูปของแอมโมเนียมไอออน เอ็น เอช สี่ ขบวนการอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่า secretion ตามทันไหม เราจะเรียกว่า secretion แสดงว่าอะไรอ่ะทั้งหมดนี้ กลูโคสอะมิโน มันผ่านมาที่ อะไรคะโบแมนแคปซูลใช่ปะ มันมีประโยชน์เว้ยท่อขดส่วนต้นก็จะถูก ดูดกลับไปเลยดูดกลับกลูโคสกับอะมิโนเข้าสู่หลอดเลือดใช่ปะ ไม่ต้องจำชื่อ peritubular capillary พี่ไม่ต้องให้น้องจำขนาดนั้นแต่อันนี้คือที่มาเข้าใจปะคือเอาตรงๆว่าอ่ะเอา concept ก็คือว่าอะไรไอสารที่มีประโยชน์อ่ะดูดกลับเข้าเลือด แล้วคราวนี้ในเลือดอ่ะมันก็มีสารไม่มีประโยชน์อย่างเช่นแอมโมเนียกับพวกโปรตอนเพราะมันทำให้เลือดเป็นกรดก็ขับออกมาที่ท่อขดส่วนต้นให้อยู่ในรูปของแอมโมเนียม หรือยาบางชนิดอย่างเงี้ย มันไม่มีประโยชน์ก็ทำไม ขับออกมาให้ที่ท่อขดส่วนต้น แสดงว่าทางขบวนการที่ท่อขดส่วนต้นเนี่ยมีทั้งการดูดกลับแล้วก็มีทั้งการ ขับสารออก ถูกต้องไหม แต่น้องสังเกตอะไรไหมยูเรียกับ เอช ซี จี ก็ยังทำไมอยู่ ก็ยังไม่ดูดดูดกลับถูกต้องไหมแสดงว่ายูเรียกับ เอช ซี จี ตรงเนี้ยมันก็ยังคงอยู่ที่ ท่อขด ส่วนต้นอยู่ถูกต้องไหมอีสองตัวเนี้ย เข้าใจยัง ค่อยๆไปนะคราวนี้ คราวนี้ สารเนี่ยมันก็เดินทางจากท่อขดส่วนต้นพวกเนี้ย มาที่ห่วงเฮนเล ตามทันไหม สารน่ะมันก็เดินทางมาที่ห่วงเฮนเล ห่วงเฮนเลจะมีอยู่สองขา ขาลงกับขาขึ้นอันนี้จำไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยอธิบายที่มา ห่วงเฮนเลจะมีสองขาคือขาลง กับขาขึ้น ห่วงเฮนเลขาลง จะดูดกลับน้ำเข้าสู่วาซาเล็กตา ห่วงเฮนเลขาลงจะดูดกลับน้ำเข้าสู่วาซาเล็กตาห่วงเฮนเลขาขึ้นจะดูดกลับเกลือ เข้าใจไหม ขาลงดูดกลับน้ำขาขึ้นดูดกลับ เกลือ นะแสดงว่ายูเรียกับ เอช ซี จี ถูกดูดกลับไปด้วยไหม ไม่ ก็ยังอยู่ตรงนี้ นะฮะก็ยังอยู่ที่ห่วงเฮนเลอยู่เหมือนเดิม ตามทันไหมครับ แสดงว่าตรงบริเวณห่วงเฮนเลเนี่ยมันจะมีการแค่ดูดกลับเท่านั้น โอเคนะ คราวนี้ จากห่วงเฮนเลสารก็ไปต่อที่ท่อขดส่วนท้าย มันก็เดินทางไปต่อที่ท่อขดส่วนท้ายก็คือ distal convoluted tubule ถูกต้องไหม ที่ท่อขดส่วนท้ายเนี่ยน้อง ที่บอกแล้วว่าเลือดอ่ะมันบางครั้งมันมีความเป็นกรด จาก โปรตอนจาก peritubular capillary ก็จะ ทำไมคะ ขับออกมา ครับขับออกมาที่ท่อขดส่วนท้ายและท่อขดส่วนท้ายเนี่ยมันจะเอาไบคาร์บอเนตอ่ะคุณคุณไบคาร์บอเนตปะ ดูดกลับขึ้นไป เฮ้ย แสดงว่าอะไรเนี่ย การที่เลือดมันเอาโปรตอนมาและท่อขดส่วนท้ายเอาไบคาร์บอเนตขึ้นไปเนี่ยมันคือ buffer ปะวะ ใช่ไหม มันคือระบบ buffer นะเนี่ย นะฮะเพราะนั้นอันนี้คือเกิดระบบ buffer นะฮะเป็นการรักษาสมดุลเฉยๆโอเคนะ แสดงว่าท่อขดส่วนท้ายอ่ะมันก็มีการ อะไรคะขับสารออก ไปถูกต้องไหม อ่ะแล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 ะมันจะมีการดูดกลับ อันหนึ่ง ท่อขดส่วนท้ายสามารถดูดกลับเกลือ กับน้ำ ไปที่หลอดเลือดได้แต่การดูดกลับเกลือและน้ำอันนี้ ทำก้อนเมฆเอาไว้ และ มีฮอร์โมนมาคุม ใช่ปะ เฮ้ยฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยมันจะมาคุมเว้ย เฮ้ย ท่อขดส่วนท้ายดูดกลับน้ำกับเกลือแต่ดูดกลับโดยใช้ฮอร์โมนมาคุม เงยหน้าก่อน ห่วงเฮนเลที่ดูดกับเกลือและท่อขดส่วนต้นที่ดูดกับโซเดียมคลอไรด์อ่ะมันไม่ใช้ฮอร์โมนมาคุมน้องเห็นปะ เห็นยัง เข้าใจยังเพราะนั้นท่อขดส่วนท้ายถ้าดูดกับน้ำกับเกลือเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนมาคุมอ่ะยูเรียกับอะไรนะ เอช ซี จี นางก็ยัง อยู่รอดไม่ถูกดูดอะไรเลยนะครับไปเรื่อยๆของนางและบาทสุดท้ายแล้วก็คือ connecting duct คือท่ออะไร ท่อรวมท่อรวมก็จะมีการรักษาระบบ buffer เหมือนกันอ่ะปึ๊บ แบบนี้ นะฮะและ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเอาพวก ท่อรวมเนี่ยมันสามารถดูดกลับ น้ำ กับดูดกลับเกลือได้เหมือนกัน แต่ในการดูดกลับน้ำดูดกลับเกลือมันก็ยังต้องใช้ฮอร์โมนมาคุม ตามทันไหมคะ มันจะจุกจิกนิดหนึ่ง พี่ พี่ แล้วไอ้อะไรอย่างเงี้ยอะ โปรตอนตอนนี้อะไรอยู่ที่ท่อรวมบ้าง ยูเรีย เอช ซี จี โปรตอน ใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ย จากท่อรวมอ่ะ มันก็จะไปต่อ นะฮะจากท่อรวมนะ มันก็จะไปต่อที่ renal pelvic pelvis ก็คือกรวยไต แล้วไปไหนต่อนะไป ureter นะฮะท่อไต ใช่ไหม แล้วก็ไป อะไร urinary bladder ก็คือ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ ไป urethra ใช่ปะ แล้วก็ออกมาเป็น น้ำปัสสาวะ อืมเนี่ยพอจะได้น้ำปัสสาวะ ป๊าบ อ่ะ น้อง น้ำปัสสาวะมีอะไรบ้าง เนี่ยน้ำปัสสาวะมีอะไรบ้างถ้าเขาสอบถามบอกแล้วน้ำปัสสาวะขึ้นต้นคำว่าน้ำมีน้ำ มีน้ำ ถ้าเราถ้าเรากินน้ำเยอะน้ำก็จะเยอะ เข้าใจปะมีน้ำมี ยูเรีย มีโปรตอน หรือถ้าน้องท้องน้องก็จะมีฮอร์โมน เอช ซี จี มันก็เลยตรวจการตั้งครรภ์ได้ไงเธอ เห็นไหมว่ามันเชื่อมโยงกันหมด ตามทันไหมคะ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ